จะมาแนะนำ GameFi หรือ nftgame ดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมีเกม BinaryX นะฮะ หรือ บี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ที่หลายๆคนชอบเรียกกัน เป็นเกม Play to Earn Click to Earn ที่สามารถสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ได้จริงในปัจจุบันตอนนี้นะฮะต้องขอออกตัวก่อนนะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลจะเป็นของวันนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ดูมาดูวันอื่น มาดูเดือนหน้า มาดูปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมพวกนี้มันจะมีอัปเดตแพทตลอดเวลาทำให้ถ้าเกิดใครมาดูข้อมูลย้อนหลัง มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคลาดเคลื่อนของข้อมูลและราคาในการลงทุนเล็กน้อยนะครับ ก็ขอออกตัวไปก่อนเลยไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้า BinaryX เนี่ยมันคือเกมอะไรนะ หลายๆคนชอบเรียกว่า บี เอ็น เอ็กซ์ ลงทุน บี เอ็น เอ็กซ์ สิ BinaryX สิ อ่า จริงๆแล้วเกมที่มันใช้เหรียญ บี เอ็น เอ็กซ์ หรือ BinaryX อ่ะ มันคือเกม CyberDragon นั่นเองนะครับผม อ่า เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกม เอ็น เอฟ ที DeFi นะฮะ อ่า มี Marketplace นะครับผมอยู่บน บี เอส ซี On Chain เกมเลยนะครับ อ่า นี่แหละเราจะพาทุกคนมารู้จักกันว่า BinaryX บี เอ็น เอ็กซ์ มันคืออะไร มันหาตังค์ยังไง ลุยกันเลยครับ ไป ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับ BinaryX นะครับ มีคอมเมนต์เพื่อนๆนะฮะ จากคลิปเก่าๆของผมนะครับ ถามมาว่าพี่ครับผมจะเล่นเกมไง ผมเข้าเว็บแล้วแล้วมันเล่นไม่ได้ ผมจะเติมตังค์ซื้อเกมยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นอ่ะ อ่ะเราจะเอาเงินสดของเราเนี่ย เงินไทยบาทเนี่ย มาแปลงเป็นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีหรือไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ เรามาที่ Binance นะครับ อ่ะผมพูดคร่าวๆนะ ผมไม่ได้สอนละเอียดนะ เรามีมาที่ Binance แล้วก็มา พี ทู พี Wallet นะฮะ เรามาที่ Binance แล้วมาที่ พี ทู พี Wallet นะครับ เราก็เลือกซื้อแบบ บี ยู เอส ดี นะฮะ แล้วเราก็มาคลิกที่สกุลเงินไทยบาทนะครับ อ่า นะ แล้วก็หาซื้อกดซื้อได้เลยนะฮะ กดซื้อเราจะ เราจะซื้อกี่บาท กดซื้อเราจะซื้อกี่บาท เราจะซื้อ สามหมื่น เราจะซื้อ สามแสน นะครับ เราก็ซื้อไปสิ อ่ะ แต่เราก็ซื้อไปแล้วก็กดซื้อนะครับ เนี่ย อ่ะ กดซื้อปึ้ง โอเค หลังจากที่เรารู้เรื่องการเอาเงินไทยบาทแปลงเป็นสกุลเงินดิจิตอลแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าไอ้ BinaryX มันคืออะไร มันเป็นเกมอะไรนะฮะ แล้วมันสามารถหาตังค์ให้เราได้อย่างไรนะครับ BinaryX เนี่ย หรือที่เขาเรียกกันว่า cyberdragon เนี่ย เป็นเกมออนไลน์นะฮะ ที่อยู่บน Binance Smart Chain นะฮะ ก็คือเราจะเป็นฮีโร่เนี่ยที่ออกไปลง dungeon ไปสู้กับ monster ใน dungeon นะครับผม เพื่อเอาโทเค็นมาเป็นรางวัลตอบแทนนะครับ อ่าเขาบอกระบบเศรษฐกิจโทเค็นคู่ เกมนี้มันจะใช้ระบบเศรษฐกิจที่เป็นโทเค็นคู่ duo token นะฮะ เอ่อ ที่ผมเห็นหลักๆ เกมที่มีตอนนี้ก็จะเป็น Splinterland Axie นะฮะ อ่า มันก็จะมีโทเค็น บี เอ็น เอ็กซ์ เป็นโทเค็นหลักนะครับ ที่อยู่ของ Address Token นะครับ เผื่อเราจะไป swap กัน เราสามารถซื้อ บี เอ็น เอ็กซ์ ได้ในจากใน Binance นะฮะ แล้วก็ swap ได้จาก Pancake Swap เลยนะครับ โอเค โทเค็นเนี่ยนะครับ เป็นโทเค็นหลักนะ บี เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย ใช้ใครที่ถือ บี เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย มันจะอารมณ์แบบว่าเออเราจะมีสิทธิ์ในการควบคุมกำหนดกฎเกณฑ์ วางแผนแผนต่างๆได้นะฮะ แต่มันต้องถือในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ คุณถือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี เอ็น เอ็กซ์ คุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรนะครับผม อ่า แล้วก็ บี เอ็น เอ็กซ์ จะเป็นเหรียญหลักที่ไว้ใช้ซื้อตัวฮีโร่ในการเล่นนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนี่ยเห็นไหมอ่า คุณจะเปิดฮีโร่ของคุณน่ะ แบบสุ่มอ่ะ คุณต้องใช้ หนึ่ง บี เอ็น เอ็กซ์ นะฮะ อ่า บี เอ็น เอ็กซ์ เป็นเหรียญหลักของเกมที่ใช้ซื้อตัวละครในการเล่น อ่า ถ้าเกิดคุณไม่มี บี เอ็น เอ็กซ์ คุณจะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญทองนะฮะ เหรียญทองเป็น reward ตอบแทนนะฮะ อย่างเช่น อ่า เรามีฮีโร่แล้ว เราซื้อ บี เอ็น เอ็กซ์ มา เรา เราไปซื้อฮีโร่แล้ว เราเอาฮีโร่ไปลง dungeon ตี monster รางวัลตอบแทน มันก็จะตอบแทนเรามาเป็นเหรียญทองนั่นเอง แล้วเราก็เอาเหรียญทองที่ได้ไปขายใน Pancake Swap เปลี่ยนเป็น บี ยู เอส ดี บี เอ็น บี อะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างเงินของเรานั่นเอง หลังจากที่เรารู้คร่าวๆแล้วว่าเจ้าเหรียญ บี เอ็น เอ็กซ์ เหรียญ Gold คืออะไร BinaryX บี เอ็น เอ็กซ์ คืออะไรนะครับ Cyber Dragon คืออะไร แล้วเราก็รู้อีกว่าถ้าเกิดเราจะเข้าจากเงินไทยบาทเป็นเหรียญดิจิตอลทำอย่างไรนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเนื้อหาเน้นๆของเกมกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้มีระบบอะไรบ้าง สามารถหาตังค์ได้อย่างไรนะครับ คุณต้องมีเหรียญหนึ่ง บี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ในการเปิดสุ่มตัวฮีโร่นะฮะ ว่าฮีโร่ที่ได้เนี่ยจะ status stat เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออก Discord ก่อน โอเค คือเกมเนี้ยมันก็จะมีระบบเปิดสุ่มฮีโร่นะครับ หนึ่ง BNX คุณมีสิทธิ์ได้ทั้งตัวเกลือและตัวเทพนะครับ ใน หนึ่ง BNX อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมนี้ แต่เทคนิคเคล็ดลับของผมนิดหน่อยครับ เรามาที่ Marketplace นะฮะ เรามาที่ Marketplace แล้วเราก็มาเลือกซื้อฮีโร่ที่เราต้องการเล่นเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องมาสุ่มนะฮะ มาสุ่ม หนึ่ง BNX เรามีสิทธิ์จะได้หรือไม่ได้ตัวฮีโร่นั้นๆนะครับ ที่เราต้องการ แต่ถ้าเรามาที่ Marketplace เราจะได้ฮีโร่ที่เราต้องการทันทีนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา Warrior Thief Mage Ranger เราสามารถเลือกได้ เราจะเอา Legendary Epic Rare Common เราเลือกได้หมดว่าเราจะเอาฮีโร่แบบไหนนะ โอเค อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย อ่าถ้าเกิดใครหลายๆคนตามไม่ทันนะครับ อ่า เนี่ยผมจะค่อยๆเลย เราซื้อเงินไทยบาทมาแล้ว แล้วเราก็เอามา swap เป็น BNX รู้จัก BNX คืออะไร แล้วเราก็รู้จัก CyberDragon คืออะไร เรามาซื้อตัวนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยหลังจากเรามีตัวละครแล้วเราจะเอาตัวละคร โอ้ status อะไรเนี่ย งงไปหมดนะฮะ มี Strength เอ จี ไอ Con นะครับ มี Intelligence นะฮะ มี Spirit นะครับ งงไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน แล้วเราก็มี Will Power ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันครับ โอเคเรามาดูครับ อ่ะ เนี่ย ถ้าเรามีเราซื้อฮีโร่มาแล้วอ่ะ ฮีโร่มันจะอยู่ในช่อง My Hero นะฮะ แต่ผมส่งฮีโร่ไปลงเหมืองอยู่ มันก็เลยไม่อยู่ในนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นมาสุ่มฮีโร่ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงดวง ดวงจู เราก็มาใน Marketplace มาเลือกฮีโร่ที่เราต้องการอาชีพไหน status ไหนนะครับ ซื้อมา อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราจะฮีโร่ status อะไรมาทำอะไรนะฮะ จะซื้อยังไง เรามาดูกัน Adventure Mode ครับ Adventure Mode จะมี สอง dungeon ที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ Adventure Mode คือการลงดันครับ ก็อ่าลงดันฮะ dungeon level หนึ่ง เอาฮีโร่อาชีพอะไรที่เรามีไปนะครับ token ไอ ดี อะไรใส่ไปไปลงดันเอ่อระบบลงดันเนี่ยเรากดลงดันไปเนี่ยเราก็จะเสียค่าแก๊สในการกดนะครับ แล้วมันก็จะลงดันไปสู้กับ monster สู้กับ monster อาจจะเจอบอสโหดๆหรืออะไรเงี้ย แล้วเราก็มีสิทธิ์ตายใน dungeon ถ้าเราตายใน dungeon เนี่ยเราจะไม่ได้รางวัล reward นะครับ แต่ NFT เราไม่เป็นไรนะ ถ้าเราตายใน dungeon เราก็แค่กลับมาลงดันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็จะได้รางวัล reward ตอบแทนเป็น Gold หรือ BNX นะครับ ซึ่งลงดันเนี่ย จากที่ผมเห็นในกลุ่ม community นะครับ เราสามารถ หนึ่ง วันคืนทุนได้เลยนะ อ่า ถ้าเกิดคนดวงดีบอกเลย แล้ว dungeon เนี่ย คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยลงกันนะ เพราะว่าคนที่ดวงกุดๆดวงไม่ดีอ่ะ ลงไปก็ได้ของรางวัล reward ตอบแทนกลับมาน้อยมากๆนะ น้อยมากๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนดวงดี คุณแบบ โอ้มีดวงเอ่อล้นอ่ะ คุณลงดันเนี่ย วันเดียวคุณคืนทุนแล้วนะสำหรับเกมเนี้ยบอกเลย อ่า ซื้อฮีโร่มา มาลองกดลงดันดู อาจจะวันเดียวคืนทุนนะ หลายๆคนเขาไม่ลงดันกัน อ่า และ status ลงดัน เราจะมาคุยเรื่อง status status ลงดันต้องมีอะไร พี่ครับมันมีฮีโร่ให้เลือกซื้อ status มันคืออะไรครับ เรามาดู status หลักๆ ที่ต้องมีในการลงดันนะครับ เอ จี ไอ ควรมีนะฮะ เอ จี ไอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตีนะ ถ้าคุณจะเป็นสายลงดันน่ะ เอ จี ไอ ต่ำๆสัก ห้าถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็ค่า con กับ อ่า Wish Power เนี่ย ก็ต้องมีสัก สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ เพื่อความถึกในการป้องกันการโจมตีกายภาพ con แล้วก็ป้องกันการโจมตีเวทนะฮะของ monster และตี monster โดน ตัวคุณจะถึกนะครับ อ่า สายลงดันดู สาม status นี้เป็นหลักนะครับ โอเค หลังจากคุณมี เอ จี ไอ Con Wish Power เยอะแล้ว status หลักประจำคลาสก็ต้องมีเยอะด้วยนะฮะ status หลักประจำคลาสคืออะไรอย่างเช่น Warrior status หลักคือ Strength ตีแรงนะครับ Mage status หลักคือ Int ตีแรงนะครับ เราก็ต้องมี Strength มี Int ติดไปด้วยนะฮะ อ่ะ มาสรุป สายลงดันเสี่ยงโชค อยากวันเดียวคืนทุนนะครับ ก็ให้เล่น อ่ะ สมมุติเราเล่น Warrior นะครับ Warrior Strength ตีแรง เราเอา Strength สัก หกสิบเจ็ดสิบ นะฮะสำหรับลงดัน แล้วก็เอา AGI หกสิบ Con หกสิบ แล้วก็เอา Will Power หกสิบ นะฮะ คุณก็จะลงดันได้ ตีแรงตีโดน ถึกมีป้องกันเวท ป้องกันกายภาพ อ่ะ อันนี้สำหรับสายลงดันนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณมาสุ่มกาชาเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะ คุณมาสุ่มกาชาเนี่ย แล้วมันไม่ได้ status ตามที่เราต้องการเนี่ย คุณก็เกลือนะฮะ คุณก็จะลงดันไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยบอกว่าแนะนำให้มาซื้อที่ Marketplace นะครับ เป็นหลัก แล้วคุณสุ่มกาชามาเนี่ยอ่ะสมมุติคุณได้ status เกลือลงดันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะฮะ เรามาที่ Gold Mining อ่า ต่อไปเป็นสายขุด อ่าสายแรกคือสายลงดัน คนค่อนข้างเล่นน้อย เพราะมันใช้โชคพอสมควร แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตัวที่มัน status ลงดันมาดีๆอ่ะ คุณก็ไม่ต้องใช้โชค ยังไงคุณก็ฆ่ามอนตายนะ อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ แล้วก็ Gold Mining อ่ะถ้าเกิดคุณคุณสุ่มคุณไม่ซื้อตัวใน Marketplace คุณไม่เลือก status มา แล้วคุณไปซื้อตัวฮีโร่เกลือๆมาเนี่ย คุณมา Gold Mining Gold Mining เนี่ยนะครับ สามารถเราเอาตัว status เกลือๆกาวๆของเราเนี่ย มา part time job ได้ part time job มันก็จะได้โกเงินโกเป็นของรางวัลตอบแทนนะครับ อ่าสามวันกดเคลมหนึ่งที เราจะได้วันละ สองร้อยแปดสิบแปด โก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองร้อยแปดสิบแปด โกนี่ ตีเป็นเงินไทยบาทมันเท่าไหร่นะครับ สองร้อยแปดสิบแปด แปดสิบแปด โก เราจะได้วันละ หกสิบห้า บาทนะครับ สามวันกดเคลมหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดคุณ คุณ คุณเปิดสุ่มฮีโร่ได้ตัวกากๆเกลือๆมา คุณเอามา part time job คุณจะได้วันละ หกสิบห้า บาท แล้วคุณกินไปยาวๆ วันละ หกสิบห้า บาท คุณไม่ต้องลง dungeon เลยก็ได้ เนี่ยคุณก็ได้แล้ว คุณได้เงินใช้แล้ววันละ หกสิบห้า บาทนะครับผม โอเค แล้วต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสายขุดเหมือง full time สิบห้า วันกดเคลมทีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวคนจะงงตามกันไม่ทัน สายแรกสายลง dungeon นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อฮีโร่ใน Marketplace แล้วคุณไปกดสุ่ม แล้วคุณได้ตัว status ไม่ดีมา คุณเอามาลง part time คุณจะได้วันละ สองร้อยแปดสิบแปด โก หรือวันละ หกสิบห้า บาท นั่นเองในการ earn ระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะมาขุดเหมือง full time ล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขั้นต่ำ requirement ทุกอาชีพสามารถขุดเหมือง full time ได้ฮะ Ranger Warrior Mage นะฮะ สามารถขุดเหมือง full time ได้นะครับ แล้ว requirement ขั้นต่ำต้องเป็นตัว level สองนะฮะ เอ จี ไอ อ่ะ status หลักอ่ะ แปดสิบหก นะฮะ แล้ว status รอง หกสิบเอ็ด นะครับ อย่างเช่น Mage นะฮะ Int แปดสิบหก Spirit หกสิบเอ็ด นะฮะ อย่างเช่น Warrior Strength แปดสิบหก Con หกสิบเอ็ด นะครับ อ่าจำไว้หลัก แปดสิบหก รอง หกสิบเอ็ด ตัวต้องเลเวลสอง เราสามารถมาขุดเหมือง full time ได้นะครับ ซึ่งเราเอามาขุดเหมือง full time เนี่ย เราจะได้วันละประมาณเริ่มต้นนะฮะ วันละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ผมเพิ่งขุดไปเมื่อวานเองนะครับ ผมได้มา สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โกนะครับ ผมได้มาประมาณพันกว่าบาทแล้วนะ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือ status ผมอะ status หลักผมอะแปดสิบเก้า ผมจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวหลายคนงงเดี๋ยวตามไม่ทันเรามาดูใหม่นะฮะ Gold Mining status เริ่มต้นนะครับ status เริ่มต้นของ Gold Mining อ่ะก็คือ status หลักอยู่ที่ แปดสิบหก status รองอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ของแต่ละอาชีพนะครับผม อ่า เราสามารถมาเช็คได้ที่หน้า Gold Mining แล้วมาดู dungeon แบบ full time เลยนะครับ ดูเลยมันจะ requirement level สอง อ่า status หลักเท่านี้เท่านี้นะครับ โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยมี status หลักที่มากกว่านี้อ่ะมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ status หลักเริ่มต้นมันอยู่ที่ แปดสิบหก ใช่ไหมครับ แปดสิบหก อ่า เลเวลสองเนี่ย มันจะขุดได้วันละ แปดร้อยหกสิบสี่ โกนะครับ วันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อวันนะครับ ถ้าเกิด status หลักเราเพิ่มเป็น แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เนี่ย มันก็จะขุดเพิ่มขึ้นคูณสอง คูณสอง คูณสอง ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เข้าใจหรือยังครับว่าเราสามารถสร้างเม็ดเงินกับเกมนี้ได้อย่างไรแบบ stable มั่นคงระยะยาวนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยชอบมาขุดเหมืองกันมากเลยตอนนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปสาย Adventure เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ในกลุ่ม community ที่ผมได้เห็นน่ะเล่นทีไรเนี่ยวันเดียวคืนทุนกันก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเน้นย้ำแจ้งเตือนอยู่ที่ดวงของท่านด้วยนะฮะ อยู่ที่ดวงของท่านด้วย อ่านะครับ ทีเนี้ยเราก็รู้แล้วว่า อ๋อ ไอ้ BinaryX เนี่ย มันเป็นเกมอย่างนี้นี่เองนะ อ่า Click to Earn นะครับผม โอเค แล้วมีการระบบใช้เงินโกลเนี่ย เงินโกลเนี่ย ได้มาเดียวเลยขายแล้วมันเอาไป burn อะไร เราจะมาดูกัน เงินโกลเอาไปใช้ burn อะไรนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะว่า อ่า dungeon เนี่ย ไอไอไอ dungeon adventure เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะลงอ่ะ มันจะมีอ่ะเลเวลหนึ่งถึงสิบสอง สี่ถึงสิบสอง เพื่อให้เราได้ reward ที่มากขึ้นนะ แล้วเรามาดูกันว่า เนี่ยเห็นไหม เราจะ up level เนี่ย เราต้องใช้เงินโกในการ up level นะฮะ แล้วใช้จำนวนเยอะด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าลงดะขุดขุดเหมืองเนี่ย ต้อง full time ต้องใช้ตัวเลเวลสองขึ้นไปเนี่ย คุณต้องจ่ายแล้ว สองหมื่นโก เพื่อ up level สอง เลเวลสาม คุณก็ใช้อีกแล้ว ห้าหมื่นโกนะฮะ คืออ่ะจะบอกเลเวลยิ่งเยอะก็ยิ่งขุดโกได้เพิ่มขึ้นด้วยนะ อย่างเช่น status หลักเยอะแล้วเลเวลเยอะอีก คุณก็จะได้โกเพิ่มขึ้นหลายเท่าทวีคูณเลยนะ เออ บอกไว้เลย บอกไว้เลยนะครับ เนี่ย ก็ดูนะฮะ เลเวล โอ้โห ใช้ ใช้ เนี่ย แสนโก ล้านโก สี่แสนโก โอ้โห ใช้โกเยอะมากเลยนะครับ แล้วคุณเห็นไหมว่าเลเวลห้า to level หกเนี่ย มันจะใช้ BNX ในการ burn ด้วยนะครับ แล้วมันมีโอกาสแตกด้วยนะ โอกาส โอกาส fail เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ fail คืออะไร อย่างเช่น ถ้าเกิดผมเอาตัวเนี้ยมาติมาอัพเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเวลห้า เลเวลห้าไปเวลหกเนี่ย ถ้าเกิดผมจะอัพจากเวลห้าไปเวลหกเนี่ย มีโอกาสไม่สำเร็จ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเลเวลไม่ติดไปเวลหกไม่พอ ตัวฮีโร่ของผมเนี่ย แตกหายไปเลย มันเป็นระบบการ burn NFT และ burn gold ที่โหดมาก สมมุติผมจะอัพเวลตัวฮีโร่เป็นเวลหก ตัวแตกหายไปปุ๊บ ทำไงล่ะ ผมก็ต้องไปซื้อฮีโร่ใหม่ แล้วผมก็ต้องเอาเงินโกเนี่ย มาอัพตั้งแต่เวลหนึ่งใหม่ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปุ้ง แตกหาย มันผมว่ามันเป็นระบบการ burn เหรียญที่โหดจัดๆอ่ะ แล้วเอ้าอย่างนี้มันก็ไม่มีใครมา burn มาอัพเลเวลสิ อ่านะครับ อันเนี้ย full time กับ part time มันเป็นแค่ dungeon ระดับเบื้องต้นที่ reward แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวคุณมาดูหลังๆนี่เห็นไหมนี่ Royal Guard เงี้ย นี่นี่นี่คุณเห็นไหมดันหลังๆเนี่ย requirement ขั้นต่ำคือเลเวลห้านะคุณ เลเวลหกเลเวลเจ็ดแล้วก็ดันสุดท้ายเนี่ย total value สี่ร้อยโหคุณต้องอัพเลเวลกันขนาดไหนล่ะ แล้วคุณดู reward ที่มันได้ reward ที่มันได้คือเหรียญโกไม่พอได้ BNX ด้วย คุณสามารถเอาตัวฮีโร่ของคุณเนี่ย มาขุดเหมืองรับ BNX ฟรีๆทุกวัน แต่ถ้าคุณอยากได้ reward มากขนาดนี้มันก็ต้องมากับความเสี่ยงที่คุณตีบวกแตก ตีบวกแตกนะ แล้วเรามาดู leaderboard อ่าหลังจากที่คุณเข้าใจระบบแล้วว่าเกมนี้คือ เอาตัวตัวละครไปขุดเหมืองหาตังค์คุณอยากหาตังค์ได้เยอะๆ คุณก็ต้องเอาเงินโกหรือ BNX เนี่ย มาเปมามาเปตัวละครคุณให้เทพขึ้นนะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ออนไลน์เนี่ย คุณก็ไปซื้อไอเทมเทพๆมาจากคนที่ฟาร์มมา แต่เกมเนี้ยเราฟาร์มไอเทมไม่ได้ไง เราก็ต้องไปซื้อไอเทมเทพๆมาเพื่อมาอัพเลเวลอัพนู่นอัพนี่ ให้ตัวเราเก่งขึ้นนะฮะ มันก็จะเป็นการ burn เหรียญไปในตัว เป็นระบบแบบเศรษฐกิจของมันอะหามาใช้หมดอะครับ ไม่ใช่ว่าหามาแล้วขายไปอย่างเดียว มันก็ต้องมีคนซื้อโกไปใช้ด้วย นี่แล้วคุณดู leaderboard ตอนนี้เขาอัพกันจนเวลเก้าแล้วคุณ เห็นไหมโห เวลเก้านี่ โอกาสแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วคุณคิดดูดิ เขาขึ้นเวลเก้าเขาแตกกันมากี่ตัวคุณ เกมแบบมันเถื่อนมันเถื่อนมากเลยนะเกมเนี้ย แล้วมันมีระบบ Inventory มันเป็น beta อยู่นะฮะ ตอนนี้มันยังใช้งานจริงไม่ได้นะ ต่อไปจะมีของสวมใส่นะครับ ที่บวก stat บวก Attack บวก Defense บวก เอช พี แล้วคุณก็ต้องใช้เงินโกเนี่ยไปซื้อ แล้วคุณก็ต้องเอาเงินโกมาตีบวกอาวุธชุดเกราะ แล้วอาวุธชุดอ่ะ เอ็น เอฟ ที คุณยังมีแตกเลย อาวุธชุดเกราะคุณก็มีวันแตกเหมือนกันนะ แตกคือหายไปเลยอ่ะ มันมันเป็นระบบการ burn ที่โหดมากๆครับ บอกเลย แต่ของรางวัล reward ที่คุณได้ มันก็คุ้มค่ากับการที่เราต้องเอาไปตีบวกอะฮะ นะ มันคือเกม เอ็ม เอ็ม โอ ออนไลน์เลยนะ คุณไปฟาร์มของมา คุณได้ของมาถ้าเกิดคุณไม่ตีบวก คุณก็ขายได้หลักพันหลักหมื่น แต่คุณเอามาตีบวกเพื่ออยากให้ตัวละครของคุณเก่ง ของมันก็แตกหายไป แล้วคุณก็ต้องไปฟาร์มมาใหม่ หรือคุณเอาเงินของคุณอะไปซื้อของมามาตีบวกอะไรเงี้ยนะครับ เห็นภาพเห็นภาพของเกมนี้หรือยังครับ มันเป็นเกม Click to Earn ที่มี status แล้ว status เนี่ยไม่ใช่ว่ามีไปงั้นๆเท่ๆนะ อย่างที่บอกไปคุณจะลงดันคุณต้องมีค่า con ค่า Will Power ค่า เอ จี ไอ status หลัก คุณจะขุดเหมืองคุณต้องมี status หลักเท่านี้ status รองเท่านี้ คุณไม่ต้องเน้น con Will Power หรือ เอ จี ไอ ก็ได้นะครับ บอกเลยเกมนี้มันน่าสนใจมากๆ น่าสนใจจริงๆนะ น่าจับตามอง และอีกอย่างหนึ่งเหรียญ BNX สามารถเทรดได้ใน Binance ด้วย ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยนะครับ อนาคตไกลนะฮะ เกมนี้อนาคตไกล แล้วท่านอยากเล่นนะครับ อยากลองสามารถมาลองได้ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะสำหรับข้อมูลในคลิปเกมนี้นะครับ แล้วใครมีข้อมูลสงสัยอะไรนะ อยากสอบถามสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะฮะ ที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปนะครับ ผมว่าหลายคนคงเข้าใจกับไอ้ BinaryX บี เอ็น เอ็กซ์ หรือไอ้ CyberDragon แล้วแหละ มันคือ GameFi มันคือ GameFi เลยนะครับ สรุปโดยรวมมันคือ GameFi ที่สามารถสร้างเงินให้ท่านได้จริงๆนะฮะ ดูตัวผมสิ ขุดเหมืองผมก็ได้มาแล้วเนี่ย ประมาณพันกว่าบาทเนี่ยวันนี้นะครับ วันละพันกว่าบาทนะฮะ บอกเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะเกมเนี้ยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ